สวัสดีครับ วันนี้ก็มีรถไถรุ่น L4508DI Special นะครับ เข้ามาใหม่ คันนี้รถสวยนะครับ พื้นฐานเป็นรถไร่นะครับ ก็จะให้ดูรถสภาพเดิมๆรถสวยนะครับคันนี้ พวงมาลัยยัง พื้นผิวความสัมผัส ดูฮะ ยังมีรอยอยู่นะครับ ถ้าเกิด ลื่นเรียบมันนี่แสดงว่าใช้มาเยอะละ แต่คันนี้ 1,900 ชั่วโมงนะครับ เดิมๆเบาะหนังก็ เป็นเบาะเดิมๆหนังเดิมนะครับ นี่คูโบต้ายังอยู่นะครับ ไม่มีแตกนะครับ ไม่รู้ใช้งานยังไงไม่รู้ ซุ้มล้อมีเก็บสีรอยถลอกนิดหน่อยนะครับ แต่พื้นฐานก็ ยังอยู่ในสภาพเดิมๆเครื่องเดิมๆสีเทาเดิมๆนะครับ เนี่ยดูครับ น็อตเนิร์ดหัวสีส้มยังอยู่ ยางหน้าเป็นยางเดิมติดรถมายางหลัง เป็นยางเดิมติดรถมาเหมือนกัน ยี่ห้อฮึงเอ เป็นยางติดรถมาตั้งแต่รุ่นแรกๆนะฮะ 45 DI Special หรือว่า 47 รุ่นแรกๆ จะเป็นยี่ห้อนี้นะฮะฮึงเอ อันนี้คือยางติดรถมายังไม่ได้เปลี่ยนนะครับ ยางหลัง ยางหน้าลูกค้าเขาเคยเปลี่ยนมาแล้วคู่หนึ่ง อย่างอื่นก็เดิมๆนะครับ ก็จะมีเก็บภายนอกนิดหน่อยนะครับ พื้นฐานรถเครื่องเกียร์อะไรพวกนี้ก็คือเดิมๆมาอยู่แล้ว รถสภาพดีอยู่แล้วครับ จะมีเนี่ยแป๊บไฮดรอลิกนะครับ ดูไม่สวยนิดนึงอาจจะโดน ตอไม้มาก็ตามสภาพนะครับแต่อย่างอื่นถือว่าโอเคนะครับรถคันนี้สภาพดี เดี๋ยวเปิดห้องเครื่องให้ดู รถยังไม่เคยทำเครื่องนะครับหัวจงหัวฉีดก็คือยังอยู่ในสภาพเดิมๆไม่มีรอยขัน ปั๊มน้ำก็เป็นปั๊มน้ำเดิมนะครับ โดยทั่วไปนะครับ ถือว่ารถ สวยในพื้นฐานเดิมๆนะครับ มีเก็บภายนอกบ้างเพราะว่ารถ ไถรถใช้งานแน่นอนครับมีรอยถลอกมี อะไรอยู่แล้วตามการใช้งาน เดี๋ยวติดเครื่องให้ดูครับ 1,900 ชั่วโมงนะครับ ไปนะครับ เสียงเครื่อง แน่นนุ่ม ติดง่าย ขวัญเขินไม่มีขาวนะครับ ถือว่ารถดีเลยนะครับ เพราะว่าด้วยตามอายุการใช้งานนะครับ45อะไรพวกนี้คือรถมัน จะร่วมๆ10 ปีละ มันโดยทั่วๆไปเนี่ยมันไปหมดแล้วครับอันนี้เปิด ดูครับมีไอไหม โอเคนะ ดีครับคันนี้ สวยนะครับคันนี้มีอุปกรณ์ใบดันหน้าแล้วก็ ผานบุกเบิกนะครับ 259,000 บาท รถเครื่องติดง่ายเครื่องดีระบบ ไฮดรอลิกหน้าหลังปกตินะครับ ระบบเกียร์ 8 เกียร์เดินหน้า4 เกียร์ถอยหลังทำงานปกติทุกเกียร์นะครับ เฟืองท้ายไม่หอน จะถามว่า มีเสียงไหมเวลาวิ่งมีเป็นเรื่องปกตินะครับสำหรับรุ่น L45 ไม่ได้แบบผิด ปกติอะไรนะครับ ก็คือจะเป็นปกติสำหรับ รถรุ่นนี้อยู่แล้ว นี่ครับลองวิ่งเกียร์ 4 นะครับ ท้ายเทยไม่มีหอนนะครับรถปกติดีครับ ถ้าสนใจก็สามารถเข้ามาทดลองขับได้ทุกวันนะครับ เบอร์โทร 063-453-9224 หรือ 099-494-5351 ขอบคุณครับ